มาเฮาจับ ปิ้งไก่เดี๋ยวจะเอามีเด้อ ส่วนไข่แล้วก็ หาปลากระป๋องมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ตึบตึบเพื่อนบ่ เอามีนั้นมาเบาแน่
และยศมื้อนี้ก็เพิ่น น้ำท่วมฮอด เฮือน แต่เก่านี่ฮอดพุ่นฮอดทางพุ่น
ร้อยเบิ่นละบ่
โดย
อ๋อเอานั่งลงนั่งลงตะกู้ตะกู้แซ่บบ่วันทอง
เมื่อวานนี่ น้องผัวเฮาซื้อให้ ปลาดุก
ปลาดุก
โดย
น้องผัว
โดย
น้องซ้อนนี่
โดย เฮาแกงให้ลูกเฮากิน
เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเปิดภาพออกมาเนาะต่อกันอีกอยู่เฮือนน้องสอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เวียกยังบ่แล้วอยู่เนาะ ฮึบ แจ้งขวกรูปบาดนี้พี่น้อง โอ้
หมดหลาย
หมดกันนี้ฝนคือกันเนาะ
โดย
ยืนใส่หมดแล้วขอก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาเข้าสู่ EP 2สำหรับอยู่เฮือนซ่านของน้องสอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาบุญก็ได้รับเป็นสะพานบุญกับแม่ใจดีเนาะที่ซอยทางด้าน กระเบื้องเฮือนน้องสอนพี่น้องแม่เพิ่นเลยบอกกับ แม่เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้กับบ่าวบุญเนาะเป็นสะพานบุญให้ซื้อมี มาม่าเนาะเป็นรสต้มยำพี่น้องเนาะบุญก็ซื้อมา2แก๊ส แล้วก็ปิ้งไก่เชโน2ปิ้งพี่น้องแล้วก็ขนมปัง ยัดใส่ แพ็คหนึ่งพี่น้องเนาะแล้วก็แม่เพิ่นให้ซื้อปลากระป๋อง2แพ็ค แล้วก็เป็นไข่อีก4แพ็ค แต่ว่าไข่ อาบุญซื้อหาน่ะบ่มีพี่น้องเนาะ ก็เลยฝากมาเลยมันค่ำมีแต่มื้ออื่นอาบุญจะไปซื้อให้ครับ น้องสอนน้องออนอีกเทื่อไปยืนมองหมดอีกแล้วออกมา <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะอาบุญสิซื้อมาอีกเด้อแม่เด้อเนาะเอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ มาให้น้องเพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีน้องสอนเนาะให้อยากให้หาน้องสอนพาอ้ายไปเฮือน น้องอ้อนแน่เนาะเฮือนหลานเจ้าแน่
เจ้าจับนี่
มาเฮาจับ ปิ้งไก่เดี๋ยวจะเอามีเด้อ ส่วนไข่แล้วก็ หาปลากระป๋องมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ตึบตึบ ไปเฮือนน้องแม่น้องคอนก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินข้าวแลงอยู่บ่เนาะ กินข้าวแลงแล้วบ่น้องสอนเพิ่นเนาะ โอ้ เฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ่หรือว่าจั่งใด อืม อืมๆ เฮือนบ่ เอามีนั้นมาบ่าวแหน่ คือ เพิ่งเฮือนบ่ อ๋อโอเคโอเคขอบใจน้องสอนหลายๆกินข้าวแลงแล้วบ่เจ้า กินแล้วบ่ ยัง โดย เนาะ น้องสอนเพิ่นไปเวียกของเพิ่นก่อนเนาะ ขึ้นมาทางพี่ก่อนน้องคอนเอ้ย คอนเอ้ย หาน้องคอนมาเอามีลูกล่ะ มาเอามีเนี่ยไว้ ย่างมาเอา มาอุ้มเอามีเด้อ น้องคอนน้องทอน น้องทอนนะลูกล่ะเราเอิ้นมันจังบ่มาเนาะ น้องทอนหยิบไปลูกล่ะ เอาไปเลย เอาไปไว้ศาสตร์บ่เด้อ ได้บ่เออเอาไป เออ มาน้องก้อนมา เอาเลย เอามี
สบายดี
สบายดีสบายดี ไปเอาไปไปตั้งไว้ศาสตร์บ่เด้อ นี่ไว้นอกกันไว้นอกก็ได้นี่ เอาไว้นอกกันก็ได้เออ ตั้งลงตั้งลง ตะกู้รถตะกู้บาดนี่ อืม อืม กินพักกินข้าวแลงแล้วบ่ ฮะ
กินแล้ว
กินข้าวแลงเลย พักกินข้าวกับหยัง
บ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกิน
โดย
เป็นไดคือติดไปทั่วทีปทั่วหน้าทั่วตาแท้
เฮาวินหัว
วินหัว
โดย
อืม อืมอืม
เฮาไปรับจ้างสองมื้อ
อืม
เฮาให้อายะเฮาเอา ไปรับจ้างปลูกไม้วิด
อืม ไปรับจ้างปลูกไม้บิ๊กที่ว่าน้องแช่ไปหาบ่
โดย โดย
เออไปบ่อนเดียวกันบ่
โดย
เออเอาแล้วก็อืม
สองมื้อเฮาไป
อืม
เฮาปันกันกับอายะเฮา
ปันกันมาแล้วก็หายะนำแน่
โดย โดย
อายะ
เฮาแสนหนึ่งอายะเฮาแสนหนึ่ง
อืมเอาแล้วก็ขนมเนาะขนมยัดใส่
โดย ขอบใจ
แล้วก็ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เซโนเด้อ
โดย
เคยกินแล้วบ่ปิ้งไก่เซโน
บ่เคย
แซ่บได้
โดย
สองปิ้งเด้อปิ้งบักใหญ่หนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ จัดมาให้เพิ่น ของแม่ใจบุญแม่ใจดีเนาะเพิ่นก็ยัง คิดฮอดแล้วก็อีต้นสงสารครอบครัวของเจ้าเด้อ
โดย โดย
อืมอืม <laughs>
ไปฉัน
เฮ้ยน้องตื่นบ่
โดยเฮือนเฮายังเปียกบ่
อืม ฝนยังหัวอีกบ่ป๊อดโทษพี่น้องเอ้ยเอามหนึ่ง
โดย
อ่า โต่งอยู่พี่น้องเอ้ย มันหัวบ่น้อยเฮาติดน่ะบ่
โดย
เออ
เฮาบ่ฮู้จักบ่อนใดเฮาเห็น
อืม อ๋อ ยังมีเนาะมีบ่บุญซื้อแล้วขอโทษขออภัยเพียงมีบุญซื้อแล้วยังปลากระป๋องกับไข่เนาะ
โดย
มื้อหน้าบุญสิซื้อมาให้อีกเด้อ
โดย
ยังไปซื้อมาตอนนี้ก่อนเนาะ แม่เพิ่นว่าให้ซื้อมาหลายอย่างอยู่แต่ว่า ร้านที่ว่าบุญซื้อน่ะมันบ่มีเนาะ
โดย
ก็เลยไว้บริเวณร้านอื่นนะพี่น้องก็เอาไว้เป็นมื้อหน้าซะ เพราะว่าย้านบ่ทันน่ะมันค่ำพี่น้องเนาะเอากะโหลมาส่งน้องสอนเพิ่น
เอ๊ะคนนั้นล่ะ
ใช้ซะน้องคอนไปใช้ซะ
ไป ก็อายไปละ คน
อืม อืม ซื้อปิ้ง ซื้อ ปิ้งไก่ ใช่เลยพี่น้องเนาะผมก็ลืม สิแม่นประมาณนี้แหละเนาะ ตื่นแล้วบ่คนน้อย
โดย เฮาไปรับจ้างสองมือลูกเฮาให้
อืม <laughs> ใหญ่ไว้เด้อคนน้อย
มันเฮาหมดน้ำท่วม
ฮะ
หมดน้ำท่วมแล้วมันเฮา
อืม ม่านเจ้าน้ำท่วมไปแล้ว
โดย เฮาปลูกมักสเลก็หมดน้ำท่วม
โอ้ย มันก็น้ำท่วมแล้วพี่น้องพี่ย่างไปเบิ่งกับน้องสอนนั่นน่ะสวนมัน สวนผักสวนหญ้าเรา ท่วมหมดเลยท่วมซะนั้นเน่าหมดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บ่เหลือหยังแล้วบัดนี้เนาะ
โดยปีหน้าเฮาจักสิขาย
อืม อืม เฮ็ดมันก็น้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้องแฮ่งกระเต็กกระตำเข้าบาดนี้ อืม
ฝนตกแห้ง
อืม
ได้หยดมื้อนี้ก็เพิ่น น้ำท่วมฮอดเฮือน
อืม
แต่เก่านี่ฮอดพุ่นฮอดทางพุ่นน้ำ
อืม อ๋อเนาะ
เยอะกูนะ มา
อืม
ลูกเฮาดีใจเบิ่งหนังการ์ตูนตลอด
บ่า
โดย
บ่วันทองดีใจบ่
โดย
เบิ่งการ์ตูนตลอด <laughs> โอ
เบิ่ง
้ย
หนังการ์ตูนก็ยิ้ม
อืม ดีแล้วได้การ์ตูนเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งพอบ่เหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่ชดช่วยทาง ครอบครัวน้องออนเพิ่นเนาะ อืม
กู และคอนล่ะ
มีก็เป็นมีไทยเลยวนซื้อมาให้เนาะรสต้มยำ
โดย
มาม่าแต่เป็นรสต้มยำ ยังบ่มีหยังกินแลงบ่
บ่มี
บ่มีซัก
เฮ้ย ฝนตกแห้งนึ่งข้าวก็ลำบาก
แล้วซะเนาะ
ไหนก็แซมเขาหน่อย
อยากกินนมบ่จัก
คอน เออแซม
<laughs> แต่ละมื้อก็เบิ่งนั่นนี่บ่
โดย
บ่วันทองคือเก่าต่อทะลูก ยุ่งครบบ่ ฮะ ใช่ล่ะนครนะพี่ลูกหล่ะ สบายดีป่ะลุงแน่
กูอ่ะ
นี่ปิ้งไก่เด้อไว้กินกับน้องเด้อ ปิ้งไก่ชะโน ใช้หาข้าวหาหยังมากินบ่มีข้าวบ่
มี ข้าวเฮายังน้อย สามมื้อกินหมด
ข้าวสารนะ
โดย
เบิดเท่านี้บ่
โดย
ไปจังได๋บัดนี้ข้าวกินก็สิเบิดแล้ว
เพิ่น โดยเพิ่นตกตลอดเฮาไปไสก็บ่ได้
ข้าวสารก็เบิดไปรับจ้างก็บ่ได้ไปฝนตกเนาะ
โดย
<laughs>
น่ะไอ้แซม
ไปหาข้าวมากินเบิ่งหาไปเอาไปแต่งไปน้องออนไป
โดย
แต่งมาสู่ลูกกินเด้อ ปิ้งไก่กับตัดเอาตัดเป็นตอนเป็นตอนมาใส่ประตูมาสู่ลูกกินนี่นะลูกยาก็ยิ้มล่ะ
แต่ไอ้กระตอกน่ะ เฮาอยากขอบใจ
หิวข้าว บ่ไปตัดมากินก่อนก็ได้ได้กินให้แม่เพิ่นเบิ่ง
โดย
ให้แม่เพิ่นสิได้ดีใจ สู่ตัดมาโลดบ่บุญทาได้เด้อ
โดย
ตัดแต่งใส่ประโตกมาเด้อ
โดย
เอาก็พี่น้องเนาะให้เพิ่นกินปิ้งไก่ให้แม่เพิ่นเบิ่งแน่ เนาะ แซ่บๆ หอมส่ำปิ้งไก่จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่พากันมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยเบิดแล้วบ่
โดย
อ๋อเอานั่งลงนั่งลงตะกู้ตะกู้แซ่บบ่วันทอง ฮะ
กูน่ะ
มามา มานครนั่งกิน
เปาะดัง กูน
มันหยัง
เรายืมโคม
ยืมโคม
โดย ปะมาน่ะเด้งหนึ่งปะอินปะ
<laughs> มาน้องคอมมากินข้าวไว้ นั่งกินดีลูก
โจกะกวกอันกระจาย
โอ้ วันทอง
Bộ đang giờ.
แซ่บบ่วันทอง ฮะ แอมบ่ แอมลึ ปิ้งไก่ นั่งกินกินแม่ได้บ่กินบ่
เฮากินบ่แซ่บเฮาเป็นไข้
กินยาแล้วบ่
โดย
แอมบ่
<laughs>
กินกับข้าวเด้อบ่กินดอกเด้อ ปิ้งไก่แซ่บๆเลยสดๆเลยพี่น้องเชโน
นั่นน่ะ ดอยน่ะมันจะดอย
เอาจะดอยจะดอยใช้ข้าวแน่
น่ะ จากดอยน่ะเป็นโยบได้ อ่ะ
<laughs>
น่ะเอาน่ะดอย
กินให้น้องดูว่าข้าวให้น้องแน่
<laughs>
บ่กิน <laughs> กินนี่ดอกบ่
บ่อยากกินข้าว
แซ่บบ่ น้องคอน <laughs> ซื้อปิ้งไก่เซโนมาฝากเพิ่น ข้าวกินก็สิเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ
โดย
ไปรับจ้างก็บ่ได้ไป ไปหาหน่อไม้ก็น้ำท่วมเบิดแหละ
โดย
ไปทางใดก็บ่ได้บาดนี้เอ้า พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ข้าวตั้งแต่น้าบ่าวบุญซื้อมาให้บ่
โดย
ถือว่าโดนเติบอยู่เดะเนาะ
นี่เฮาบ่ได้กิน เฮาเป็นไข้
มาคนน้อยๆใส่กินนมเอาบ่
โดย กินเฮา
<laughs> กินข้าวได้แล้วเนาะ
ข้าว โดยกินข้าวนี่เฮายำเอา ข้าวบ่จันซื้อสองถุงหมดแล้วลูกเฮากิน เฮาซื้อบ่ได้ข้าวมันแพงโพด
ข้าวซีแลกเนาะกล่องหนึ่งประมาณ60-70พัน100กว่าบาทพี่น้อง
โดย
มีนี่ก็ไปกินมื้อหน้าเด้อนี่
โดย
มีแซ่บได้แก๊สหนึ่ง แสนปลายพี่น้องสองแก๊สนี่300,000สองแก๊สนี่500 บาท
ไอ้อันสายอันจ้า
พ่อแม่เพิ่นให้ซื้อเป็นรุ่นนี้เลยเนาะ อยากให้ไปกินแนวแซ่บๆเอาต้มยำ
เฮากินข้าวเฮาลืมบอก
ฮะ
กินข้าว
กินกินกินบ่บุญกินมาแล้วเนาะ กินโลดชุมเจ้า กินหลายๆแล้วเด้อใหญ่ไวเด้อ ใส่ข้าวหลายๆแน่คนน้อยนะโอ้ น้องวันทองกินแต่ <laughs> อืม เฮ็ดอลุยขึ้นเด้เพิ่นน่ะเนาะ
เอ็ดอันใช้ คอน เพื่อนฉันใช้
อืม อืม
ตาตั้งเต้าเกียง
อืม อือฮึ เอาเนาะ
เมื่อวานนี่ น้องผู้เฮาซื้อให้ ปลาดุก
ปลาดุก
โดย
น้องผัว
โดย
น้องซ้อนนี่
โดย
อ่า
เฮาแกงให้ลูกเฮากิน
ปลาดุกบ่
โดย
อ่า โอ้น้องสอนมันก็มีน้ำใจหลายเนาะเพิ่นก็ได้อยู่ได้กินมันก็มาแบ่งอยู่บ่น้องสอน
โดย โดย แบ่ง
อืม
เฮาไปไสก็บ่ได้ค่าลูกน้อยก็น้อง
อืม
ซื้อให้ป้า
อืม
ให้เฮาแกง ซุปก็เฮาไปแบ่งแบ่ง
อืม อืม คือว่าน้องสอนมันก็มีน้ำใจหลายเป็นหยังเนาะ ช่วยเหลือ ลูกหลานเนาะที่ว่าตอนนี้กำลังลำบากอยู่พี่น้องอะเนาะแต่ก็ไคหลายกว่าเก่าอยู่เจ้าก็เนาะ
โดย
ถ้ากว่าแต่เก่าแต่กี้อยู่พี่น้องมีเรือนมีซานอยู่แน่แล้วก็ ได้อย่างก็เสียอย่างเนาะได้เรือนแล้วก็ ผัวบ่อยู่พี่น้องอะเนาะไป บำบัดเนาะ เป็นหยังสู้ทนเอา อืม จั่งใดก็ ขอขอบคุณขอขอบใจทางแม่เพิ่นหลายๆล่ะพี่น้องเอ้ยนะได้เห็นทาง น้องๆเนาะลูกของน้องออนก็ได้อยู่ได้กินแนวแซ่บๆเนาะ ก็ให้ได้ให้แม่ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อที่ช่วยๆทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ อืมเอามีแต่ให้ทางน้องออนเด้อฝากขอบุญขอบคุณขอบอกขอบใจทางแม่เพิ่นแหน่เนาะ
โดย โดย
ให้เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจกับครอบครัวเจ้าหลายเด้อเนาะ เพิ่นยังสิซื้อไข่ซื้อ ปองปลามาไว้ให้อยู่เนาะมื้ออื่นพู้นแหล้วบุญซื้อมาให้เด้อ
โดย
เออ <laughs> อืม
เอาใส่
อืมบ่เป็นหยังเออผ่านแล้วเออ
อ๋อ
เออ
ขอบคุณขอบบุญแม่ใจดีเด้อที่ซอย
อืม
ครอบครัวเฮา ที่พาก ซื้อไก่ซื้อ ให้ลูกเฮาขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดย
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ เทวดาฮักแพง ทั้งหมดครอบครัวแม่ใจดี
โดย
สาธุทางบ่าวบุญนำขอให้อยู่ดีมีแรงคือกันบ่าวบุญขอบ่าวบุญไปไสมาไสให้รอดปลอดภัยขอให้บ่าวบุญไปไสมาไสก็มีคนฮักคนแพงทั้งหมดครอบครัวบ่าวบุญขอให้เทวดาฮักแพงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้สุขกายสบายใจขอให้ร่ำให้รวยสาธุ
โดย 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 สาธุสาธุสาธุเด้อเนาะ เอา แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่แอมลือบ่ ฮะแซ่บ น้องคอนได้แซ่บบ่
แซ่บ
น้องวันทองเด้ วันทองเอ้ย แอมบ่ ยิ้มอีซื่อบาด
โอ้โห
เอาซะเนาะบ่บุญสิไปหาบอนพักบอนเช้าหาอยู่หากินข้าวได้บัดนี้เด้อ เพิ่นก็เดินทางมาก็หลายชั่วโมงเติบเนาะเพิ่นสิฮอดก็โอ้ยขอไปขอมาพี่น้องฝนตกเนาะหนทางก็มื่นลื่นหลาย เฮามีแต่ปิ้งกงปิ้งไก่เก็บไว้ดีเด้อย่านแมวย่านหมากินเด้อตื่นเช้ามาก็อุ่นไว้ให้ลูกกินอีกเด้อ ได้จ้ะบ๊ายบายเด้อลูกหลานเด้อ ไปจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยว <sighs> เพิ่นก็สิไปหาบ่อนพักบ่อนเซาหาอยู่หากิน พักผ่อนก่อนพี่น้องกันเนาะฝนก็บ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้องเอ้ย ตกมาตลอด ไป น้ำก็เริ่ม คอยแย่ขึ้นมาแย่ขึ้นมาล่ะพี่น้องน้องซ้อนว่าอุกใจอยู่แต่ว่าฝนตก บ่หยุดอีกเนาะหยุดทั้งเฮาอยู่แต่บ่หยุดทั้งเวียดนี่ก็ ทั้งเวียดก็ ปล่อยน้ำมาอีกบัดนี้พี่น้องก็ ท่วม ทั้งเฮือนน้องเพิ่นอีกว่าซั่นเนาะ ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จากนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ พี่น้องเนาะทาง ป้าลุงเนาะที่ คอยเป็นกำลังใจเนาะให้กับครอบครัวน้องออนเนาะแล้วก็น้องซอน มาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้กำลังนึ่งข้าวสะพอเพิ่นก็ได้เนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ แล้วยังกินแรงพอ
กินแล้ว
กินหยัง
กินเขียดน้อย
เขียด เขียดน้องซ้อนไปก้านนะบ่
โดย
เออ
แล้วเป็นขึ้นเขาขึ้นตัว
ไปขึ้นกล้วยบ่
เออ จำหนึ่งจะได้เมื่อ
ตกห้ามเลยไปหน่อยเนาะ
อืม
เอาซะ ไปซะพอเด้อหากินข้าวกินน้ำก่อนบุญกันเนาะ หนาวซ้ำพี่น้องเนาะ ไปสบายดีเด้อพอเด้ออยู่ดีมีแห้ง โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะลาพี่ลาน้องก่อนบาดนี้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเนาะขอให้พี่น้อง FC มาทุกท่านที่เข้ามาหามาชม เป็นกำลังใจพี่น้องโอ้เปียกเบิดคนตะลุมตารางแล้วเนาะ พี่ มีหอดบอลอยู่บอลเศร้าพี่น้องเอ้ย อ่า อืมไปซะพี่น้องกันเนาะขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายสิเข้ามาผสม บ๊ายบายสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงโชคมานร่ำรวย หาเงินหาทองให้ได้ให้มาน เนาะเจริญเจริญหน้าที่การงาน เบิดสุหม่องสุบ่อน ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อไปลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีและสวัสดีเด้อนอนหลับฝันดีกันเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรง ไปพี่น้อง